ทุกที่มันจะแน่นแน่นซุยๆเฮ้ย
อืม
ใครวะ
ตั้งแต่หล่อนตกน้ำหล่อนก็ดูไม่เหมือนหญิงสาวคนนี้
นี่
ฉันไม่ใช่บรรยากาศที่พวกคุณ
<laughs> อันใหญ่ไส้กรอกไส้อั่ว
ที่ที่ฉันจากมาเนี่ยฉันเป็นนางเอกละครเจ้าค่ะ
นี่หล่อนลืมเรื่องของเราไปแล้ว
อร่อย
หรือแสร้งเป็นจำไม่ได้ คุณก็อยากให้ฉันเสียใจกันแน่
ฉันกลายเป็นหลวงพ่อน้ำป่าแล้วนะ
กินกับข้าวเหนียว
ไม่มีทางสมหวังหรอก อยู่ที่นี่อ่ะฉันเจอแต่ดูถูกเหยียบย่ำศักดิ์ศรี คงไม่มีโอกาสได้ชูคอเหมือนหงส์แล้วล่ะเจ้าค่ะ
ต่อให้หล่อนจะเป็นห่านหรือหงส์ฉันก็ชอบที่หล่อนเป็นแบบนี้นะ
คุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านไม่ใช่หงส์เร็วๆนี้ ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด 3 plus
สวัสดีค่ะทานข้าวค่ะ <laughs>
แค่ขอถาม
บ้านนี้ก็มาแล้วเหรอ
แต่อยากรู้ว่าเชน
ไม่รู้เลยเสียงคุยกันด้องแดงด้องแดง
อืม
ไปขายของมั้ง เตรียมของไปขายแล้วมั้ง
วันพุธเหรอ
ขอบคุณมากนะ
เออ
ที่รู้สึกดีกับคนโง่ๆอย่างฉัน
ถ้าดาวดวงนี้ดับไป
ไส้กรอก
ดาวอีกดวงก็จะส่องแสงให้คนอื่นใช้
เกมพยัคฆ์วันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 19 นาฬิกาเริ่ม 20 มกราคมนี้ ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด 3 plus พาราแคปยาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอล 500 มิลลิกรัมโดยบริษัทไทยสลัดจำกัดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา 45 ปียันมากเพราะคุณเลือกเรา
กินข้าวเหนียว
ชีสบอลชีสอบแห้งเต็มยศทุกคำโดยบริษัทอาหารยอดคุณ
<laughs>
กลับมานะครับเช็คมาเรียบร้อยนะครับเอาขึ้นอีกทีหนึ่งนะ นี่ครับ เอกสารฉบับนี้ของสคบนะครับที่มีการเพิกถอนทะเบียนนะฮะการประกอบธุรกิจ
อันนี้ ถ้า ถ้านั่นนะ
นะครับตลาดขายตรงของบริษัทไอคอนกรุ๊ป
ถ้ามันแข็งนะ
ฉบับนี้
ฮะ
ถ้ามันแข็งครับ
เป็นฉบับจริงนะครับ
เย็นนะ
เป็นฉบับจริงนะครับ
เอาทอด ทอดใส่
เราเช็คกับทางฝั่งของสคบมาเรียบร้อยยืนยันกันเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมครับ
ปลาร้าเอ้ย ทอด ใส่อย่างเงี้ย ทอดใส่น้ำปลาเออ
แล้วทางเพจ ที่เป็นทางการของทางสคบเนี่ยเขา
น้ำปลา
เสียดายไข่
ลงด้วย นะ
อืม
ที่เราต้องพูดแบบนี้เพราะอะไรคุณผู้ชมครับ
เสียดายไข่
จะได้ไข่อะ
ทราบมา ก็มีคนของทางฝั่งไอคอนเนี่ยเขาบอกว่าอันนี้เป็นของปลอม
ก็ไม่มีคนกินนะ
มีการไปพูดเป็นของปลอมเพราะฉะนั้นเลยอยากจะพิสูจน์ให้เห็นจริงๆว่ามันคือของจริง นะไม่ใช่ปลอมนะครับ
สินค้าก็จะขายไม่ได้แล้ว
ใช่เพราะฉะนั้น สินค้าของไอคอนกรุ๊ปตอนนี้คนที่อยู่ในมือแล้วจะขายออก
สวัสดีค่ะ ทานข้าวกลางวันค่ะ
ขายไม่ได้นะ ขายคือคุณผิดกฎหมายเลย
ขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะขอบคุณมากค่ะ
ใช่ไหม เนี่ยคุณผู้ชมครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องใหญ่ของไอคอนนะครับ
ให้กำลังใจแม่ลูก
เนี่ยครับ
แล้วก็ต้องรอฟังวันนี้บ่าย
จ้ะ
2ด้วย
ใช่นี้รอบ่ายสองนะครับ
ระวังนะเอามือบี้ๆก่อนเดี๋ยวก้างติดคอ
ว่าอัยการ
อืม
นะครับจะมีการสั่งฟ้อง 18 บอสแต่ละท่านหรือไม่นะครับ
มันไม่ติดเอ้ยมัน ติดคอทีหลังแต่มันจะตำเหงือกก่อน
แต่ของทางฝั่งบอสพอเนี่ยจะเป็นวันพรุ่งนี้เขาจะหมดกำหนดวันพรุ่งนี้เพราะเขาเข้าไปสุดท้าย
อืม
ใช่
หนึ่งวันช้าไปหนึ่งวันเพราะโดนตอนนั้นเขาโดนสอบสวนกลางสอบอยู่ก็เลยเข้าไปช้า
ค่ะ
จำได้ไหม
จำได้ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าสั่งไม่ฟ้องก็จะปล่อยตัวเลยนะคะวันนี้
โอเคตามนี้นะครับแล้วเขาบอกว่ายังมีชุดใหญ่อีกหนึ่งชุดนะที่จะมีการฟ้องร้องกันอีกหรือว่ามีการดำเนินคดีกันนะครับก็คือเรื่องราวของ สินค้าที่มันออกไปสู่ นอกราชอาณาจักร
นี่เหรอ
เป็นประเทศอื่นเนี่ยมันเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยเขาจะมีการตั้งอัยการขึ้นมาในการสอบเรื่องนี้ด้วย
ว่าตอนนั้นมีผู้เสียหายที่อยู่ต่างประเทศด้วย
ใช่ เนี่ยนะครับคือเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตแล้วฮะ แต่ต้องไปดูนะครับว่าทางฝั่งของ คุณแซมคุณกันและคุณมีนเนี่ย
อืม
จะได้ประกันตัวมาก่อนหรือเปล่า
ค่ะ
นะฮะ เพราะว่า
อร่อย
ก็ต้องว่าไปตามฐานความผิดต่างๆนานานะฮะ พอครบกำหนดเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาต้องไปดูกันก่อนว่า ทนายเขาจะสู้ในมุมไหนกัน นะถ้าเกิดว่าทางฝั่งของคุณมีนเขาบอกว่าเขา
เดี๋ยวนี้แม่กินไก่ทอดได้ป่ะเนี่ย
เพิ่งจะเข้ามาไม่กี่เดือนหรือคุณแซมเข้ามา
อืม
เอ้าเมื่อวานก็ไม่บอกว่าไม่ต้องซื้อ
ไม่กี่เดือนก็ต้องไปว่ากัน ว่าไปมีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่เกี่ยวข้องอะไรยังไง นะครับแต่ว่าเหล่าบอสหรือว่าทางฝั่งของบอสพอถ้าเกิดว่ามีการฟ้องก็
ซื้อมาก็หมั่นกิน
อืม
ไปหมด
ให้โชเฟอร์กิน
อืม
อ้าวโอเคคุณผู้ชมครับวันนี้เวลาหมดแล้วมีลูกค้าไหม
วันนี้ยังไม่มีค่ะ
ไม่มีอีกแล้วเหรอโอ้อยากให้ลูกค้า
อยากอ่านมากเลยค่ะ
อยากอ่านมากเลยอ่ะ
ต้องเข้าแล้วนะคะ
โอเคคุณผู้ชมครับวันนี้โหนกระแสนะครับเป็นเรื่องราวเบาๆวันนี้ไม่ได้หนักอะไรหรอกนะฮะก็เป็นประเด็นเรื่องราวของ น้องผู้หญิงคนหนึ่งนะครับคือไปตกลงกับว่าที่เจ้าบ่าวว่าจะจ่ายเงินเนี่ยนะฮะ150,000ปรากฏเจ้าบ่าวเขาบอกเขามี50,000เจ้าสาวเขาบอกไม่ยอม เจ้าบ่าวบอกว่าหลังจากนั้นแหละฮะเจ้าสาวไปถล่มบ้านเขาพังหมดเลยอุนี่มาทั้งสองฝั่งเลย
ค่ะ
มาเคลียร์กันเลย เจ้าสาวนะลูก สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กลับไปไหม เดี๋ยวเจ้าสาวเขาจะมานั่งด้วยนะหนูรู้ใช่ไหมลูก
รู้ค่ะ
จะกลับไปพบกับเขาไหม
ไม่แล้วค่ะ
ไม่กลับนะ ถ้ากลับหรือไม่กลับบอกพี่ก่อนพี่เดินรายการถูก
ไม่กลับค่ะ
นะ
ไม่กลับ
ไม่กลับนะ
ค่ะ
ไม่กลับพี่ก็ถามเต็มที่นะ
ค่ะ
ถ้ากลับบอกนะหรือจะให้พี่เอาอาหารหมามาตั้งเมื่อวานในทองดีมันกินเหลือไว้
อื
พี่ได้กินต่อกันเลย
ม
ไม่กลับค่ะพี่
ไม่กลับใช่ไหมลูก
ค่ะ
มา
ค่ะ
นี่เอาเรี่ยวแรงมาจากไหนไปถล่มบ้านด้วยขนาด
โมโหค่ะ
โอ้โหนะยอมรับไปทำจริงนะ
ค่ะทำค่ะทำค่ะ
แล้ววันนี้ที่เราจะคุยในมุมไหนเนี่ย
ก็ ไม่ได้
มีการ
พสต์อะค่ะ
ที่เขาโพสต์ว่าอะไรลูก
ก็ว่าไม่ได้เงิน150,000ก็เลยไปพังบ้าน
วันนี้เรื่องจริงใช่ไหม
ค่ะ ก็ไม่ใช่ทั้งหมด ที่เขาโพสต์นะคะ
นี่ Facebook บอกเลยเบาแน่ใช่ไหม เบา ไม่มีอะไรเรื่องเคยที่เราเคยทำกันไง นางงามทำด้วยผัวเมียเมื่อก่อนทำบ่อยนี่ทำงานเห็นไหมลูกทำจริงแล้วมันจะไปเป็นข่าวอยู่ด้วย ไม่เป็นไรถึงน้องจะดีกันพี่ก็ยินดีถ้าหนูน้องจะดีกันมันเป็นเรื่องที่ดีใช่ไหมแต่ก็อย่าไปทำร้ายกันอีกนะ แต่ว่าพี่ก็พร้อมนะเพราะว่าอย่างที่บอกทำดีมันกินอาหารไหม
เอ้า มันดีกันแล้วมาออกโหนกระแส
จากเมื่อวาน
มันกินแล้วด้วยเดี๋ยวพี่
เอ้ยแม่อิ่มแล้ว
คุยเลย ครับ
ติดตามกับพี่หนุ่มค่ะหมดเวลาของทุกคนทันเหตุการณ์สวัสดีค่ะ
มืดมืด แม่อิ่มแล้วค่ะ แม่อิ่มแล
อุ้ย้หาไปเหน็บ
ว
หาไปเหน็บ
สนับสนุนโดยธรรมชาติ
สวัสดีค่ะแม่อิ่มแล้วค่ะนางเอยืนอยู่นี่
ล้างมือ เพื่อนปลา เพื่อนข้าว
ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจแม่กับลูกนะคะขอบคุณมากค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะคะ การงานเจริญก้าวหน้าค้าขายเจริญรุ่งเรืองเงินทองไหลมาเทมานะคะแม่เดินไปนู่นแล้ว
อิ่มอิ่มอิ่ม
ตามไปตามไป
เข้าสู่รายการผมแต่ผมต้องพูดมั่วหนึ่งนาทีแล้ว
ขอบคุณทุกท่านค่ะ
เอาจับก่อนเข้ารายการนะ
แม่อยู่นี่
ต้องจับก่อนเลยนะ
ขออนุญาตลงไลน์นะคะพบกันใหม่อาหารเช้ากลางวันเย็นเข้ามาให้กำลังใจแม่ลูกนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
จะหล่นแล้วจะหล่น